ภารกิจต่อไปครับ
งานเข้า
พ่อยาวทำงานเข้าแล
มันลง้เหรอ
ว โอ้ อื้อหือ
มั่ว
โอ้โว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 ้ เอา มันเกลียดอยู่มุมพุ่นเลยบอกอำก็ได้ หน้าดำคำเครียด นี่แหละครับการทำงานของเรา ได้เมียโง่มันก็เหนื่อยอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแลงข้อยสิไปจัดการ เปลี่ยนกันเฮาเปลี่ยนกัน <laughs> จับ แทงเขาจัก2 บาท3 บาทนี่ได้ ลองขอชีวิตเลย <laughs> เขากำลังซีเรียส อย่าไป กวนเขา เขากำลังซีเรียสกวนเขา ไป ถึงแล้ว <laughs> วันนี้เรามาด้วย เรามาป่วนด้วยเหรอ แอบขำเหรอ <laughs> แอบขำว่าได้เมียโง่ใช่ไหม <laughs> เธอแอบขำฉันทำไม ถึงเธอจะได้ฉันว่าฉันเป็นเมียโง่ แต่ฉันก็ควบคุมคนเก่งได้ก็แล้วกันล่ะ คนโง่ๆอย่างฉันนะ <laughs>
ควบคุมได้เลย
อ่า
control ได้เลย
มันทนไปเลยข่อย เราก็โง่เนาะแต่เราควบคุมคนฉลาดได้ไง ย้ายรถซานี่ค่ะ ไปหน้างานใหม่
ย้ายซานี่ไปลงเราก็จะย้าย
แคท
แคป
ไปไหนอ่ะ
ไปอีกบ้านหนึ่งอีก
โอ
แล้วมองนั้นมัน้นั่น งานเก็บอยู่ซื้อ
งานบ่หลาย
งานย้ายอันนั้นเราก็เก็บต่ออีก ย้ายอยู่ห่างกันที่แรกว่าย้ายอยู่ห่างกันมาอย่างเงี้ย
เลยบ่เฮ็ดค่ะพี่ซานี่ค่ะ มาถึงหน้างานใหม่แล้วค่ะ เตรียมเอา ย้ายรถลงจากเทรลเลอร์ค่ะ งานนี้เป็นงานเหมาค่ะ มันตายแล้ว นะคะเคลียร์ลิงออกค่ะ อ้าว เกือบใส่กับบ่มีค่ะ ได้ใส่ตีนนิดเบิ่มค่ะ <laughs> วันนี้ มื้อนี้เพิ่นเก็บขาค่ะพี่น้อง เพิ่นเลยบ่ใส่รองเท้าค่ะ เกือบกัดตีนเพิ่นค่ะรองเท้า รองเท้ากัดขาก็เลย ได้ใส่อีเปิมค่ะ ดาวเทียมค่ะ ดาวเทียมคู่ใจ
เข้าได้
มา มา ถอยมา
เอาหน้าเขาไปก่อนเนาะ ถอยดากออก
ถอย เออ เอาหน้าเข้าก็ได้ มันจังค่อยสิบ่ขูด มันจังค่อยงาใหม่ จังค่อยสิบ่ขูดหน้ารถ เอาดากแทงออกมาก็ได้ค่ะ ถอยเลย ถอยเลย ถอย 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 หมานคักขนาดมื้อนี้ซุปเปอร์ยาว หมานย้ายรถค่ะ อ่ะ ถอยมา ถอยมา หมุน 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 โอเค โอ้ ถูกต้อง ถูกต้อง แอบก่อนค่ะ ลงไปเบิ่งหน้างานนำเพิ่นก่อน
ไปบอกงานท่านสารวัตรก่อนครับ
ครับ เดี๋ยวปิดกุญแจ เดี๋ยวมันปิดดอกยางไปก่อนแล้วไป งานวันนี้เป็นงานเหมาค่ะ ผมสะ โอ้ยว่าเป็นของผู้ใดของคุณพ่อนี่สิค่ะ
โอ้ยพ่อเขาบ่ได้เอาไป
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ ตัด
พ่อว่าสิไป
ค่ะ
ไปบอกแต่ว่าห่างมาเนี่ยว่าเขาค่ำ
ค่ะ อืม
ก็เลยว่าเออไปเจ้าไปโลด
จ้า
ไปหาเพิ่นว่าซั่น
ตัดอ้อยพันธุ์ดิพ่อ
โอ้ยพระเจ้าที่พ่อเอาไปส่งตัวเดี๋ยวไปขาย
โอ้เอาไปขายคือมัดดีแท้มันก็ขึ้นง่ายบ่
มันว่าคือไงเนาะ
เดี๋ยวก็ขึ้นง่าย ก็มัดอันดีแท้จ้ะนะ เขาแล้วบ่ทันกินเด้ บอกผู้สินเอามาส่ง
วันนี้ท่านสารวัตร ผมครับผมงานเหมา ผมตัด สองลูกครับลูกกับลูกนั้นครับผม
สะสองลูก
ตัดครับ
ผมสะสองลูกค่ะพี่น้อง สะข้างล่างแล้วก็สะข้างบนนู่นค่ะ ไปค่ะที่นี่โกโก้วสันค่ะ ไปใหญ่ เจ้าแคทค่ะ ก่อนเราจะไปย้ายรถอีกคันค่ะชมกันก่อนค่ะ
พูดกันแล้ว
ผมบันนี้ก็สิแปลนดีตัวบ่
เอาไว้มันต้องประโยชน์
อ่า อ้อยเป็นราคาค่ะอยากถมตัวบัดนี้
พ่อไปว่าจะมี
<laughs> พอแล้วตัดอ้อย ปีนี้อ้อยเป็นราคาพากันถมสระอันบ่พ่อ ปีนี้อ้อยเป็นราคาพากันถมสระเป็นบ่พ่อ
โอ้ยพ่อว่าสิผมตะโดนหรอกว่ากันกับลูกอยู่นี่ช่วงมันมาผมดิน
จ้า จ้า
กูจะมึงเอาบ่เงี้ยเงี้ยไว้
จ้า
เอา ผมเอาหมดละพ่อ
ค่ะ
บาดนี้ก็ว่าสิมาถมสาเดี๋ยวล่ะ
จ้า
พ่อบอก
ก็สิได้ตื้มกันหลาย
ได้เตรียมกันหลายเติบเด้อล่ะว่า
จ้าตื้มกันหลายเติบจ้ะ
แต่ว่าบาดนี้มันก็ได้เงินสดด้วย
ได้แล้ววันหนาอ้อยแล้ว
บ่ให้ไปเกี่ยวมีอยู่แล้ว
แม่นบ่ จ้า คุณพ่อเรา
ถ้าเขาก็ไปเบิกมาให้เนี่ย
จ้าคุณพ่อเราบ่อึดเงินดอก เซฟเงินไว้ดีคือหยังนี่
อ๋อบ่ที่นั่นกินข้าวสวยเสีย
ยังบ่ทันกินน่ะ
พ่อยายน้ำเจ้าคือบ่ไปจิ้มฟืนออกมันสิเห็นบ่น่ะ คือมองโลกๆน่ะ
ก็บ่บอกแล้วเคลียร์ออกมาไว้พี่ให้
มันเกี่ยวออกอยู่
บอกแล้วเอาบอกแล้วเอาหม่องใดสิเอาจ้ะ
บอกแล้ว เห็นไหม
ไปเข้าไปไป
จ้ะ
ไม่ได้ใช้บัดนี้
ไปย้ายรถอีกคันหนึ่งไงพ่อ
ง่ายขั้นหนึ่งไปปั้นไปตรวจ
มันหลายคันมันก็ยากนี่เดินอยู่พ่อบ่ได้
ว่าพ่อกูไปเติมน้ำมันมาเดินว่าเห็นหน้ามันจะเทียแหละ
แม่น <laughs> จม
มีไงความวางไหนจีจักมันไปใส่บัวกับผัวมันมาสั่น
ค่ะ จ้ะ เออไปหาตาเหรียญแม่นบ่
โอ้ยมันไปท่าใดอีกวะบัดนี้วะ
<laughs> จ้ะ
บ่ได้เห็น
เลยเดี๋ยวเรียนรถเปลือกเอาคุยจี้หมดเลย
จ้า จ้าพ่อไว้บ่ได้กันบ่เห็นกันจักเที่ย
บอกพ่อใหญ่น้ำอยู่ว่าให้ถามมึงรถมา
จ้ะ ค่ะ
ถาม
อยู่เรือนล่ะแม่ จ้ามาถม
ได้ไปถามเพิ่น
อันใดเสียไว้ก็บอกเลาเด้อแม่ เลาน่ะ
ไปไปไป
ไม้อยู่หม้องใดเคลียร์ออกก็บอกเลาจ้ะ ค่ะ
ใช่